ถอดหมวกเอาหนึ่ง ถอดหมวกเอาสอง เอาหนึ่ง สวมหมวกเอาสอง สวมหมวกเอาสาม ปืนชี้ลงพื้นสี่สิบห้าองศาตามองให้เห็นในรังเพลิงใช้นิ้วก้อยเข้าไปเขี่ย ถ้ามันมีกระสุนค้างข้างในจะมีการให้ออกนิ้วก้อยจะดูการให้ออก นะครับมองเสร็จเขย่าก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนำแมกกาซีนที่ปลดออกมาโชว์ แตะไว้ที่บ่า นี่คือท่าตบปืน นี่ท่าตบปืนเมื่อครูฝึกฝึกผมเดินดูด้านหลัง ออกเคลียร์เคลียร์ก็เก็บแมกกาซีน ใส่ซองใส่แม็กพับปืนลงมาที่สี่ห้า ปืนก็ส่ง ได้ ผมบอกว่าให้ใช้ใช้ เดียว เอา เอา ไปไป ไป นะตรงนั้นยกออกกลางเลย ยกมา ไป พัก เวลาไปทำงานหรือเข้าช่องยิง อย่างนี้ ซ้าย เก็บในซองใส่แม็กนะครับพับปืนลงมาที่สี่ข้างปากกระบอกปืนชี้ไปในทิศทางที่ปลอดภัย ตบจับสไลด์ทางด้านบนครอบจับลงไปแบบนี้ดูผมนะครอบจับไปแบบนี้ขึ้นสไลด์ค้าง อ่าแนวปืนยังคงอยู่เหมือนเดิมขึ้นสไลด์ค้างไว้นะครับเสร็จแล้ว ค้างได้ไหม ค่อยๆใจเย็น อ่าขึ้นสไลด์ค้างไว้ เสร็จแล้วพับปืนขึ้นมา มองผ่านเข้าไปหางตาขวามองให้เห็นในรังเพลิง หางตาขวามองเห็นในรังเพลิงใช้นิ้วก้อยเข้าไปเคลียร์ พอเคลียร์ดูเสร็จไม่มีมือซ้ายละมาจับแมกกาซีนที่อยู่ในซองหยิบขึ้นมาแตะไว้ที่บ่า เสร็จแล้วเดินดู นะครับผมจะเดินดู พอผมเดินดูผมบอกว่าเคลียร์พอสิ้นคำบอกสั่งว่าเคลียร์ปุ๊บแมกกาซีนที่อยู่ในมือซ้ายมาเก็บใส่ซองใส่แม็กเก็บใส่ซองใส่แม็ก เสร็จแล้วพับแขนขวาพร้อมกับปืนเนี่ยลงมาที่สี่ข้างตำแหน่งเดิมปากกระบอกปืนชี้ไปในทิศทางเดิม ตบสไลด์ด้านบนดึงดึงมาด้านหลังหนึ่งจังหวะ แล้วปล่อยไปเสร็จแล้วชี้ปืนไปด้านหน้าลงพื้นสี่สิบห้าองศาด้านไกลทิ้ง แล้วตะโกนเสร็จแล้วลุกขึ้นยืน เก็บปืนเข้าซอง เอา เอา ครับ เอิ้ง เห็นไหมครับขาหลังผมจะเปิดบีบออกมาแบบนี้ ขึ้นมาที่สีข้างแล้วตบอัด ตบอัดเข้าไป ตบอัดเข้าไป นะครับ ผมจะปฏิบัติให้ดูนะครับซ้ายหันจังหวะ ซ้ายหันจังหวะ เอา เอา เนี่ย ขวาหันจังหวะเอิ้ง ดูขาหลังผม มันจะแบกออกสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะครับขวาหันจังหวะสอง แล้วกลับอยู่ข้างตรงตรงหน้าอกการผลักมันจะเป็นแบบนี้กับหลังหันเช่นเดียวกันนะครับกับหลังหันเช่นเดียวกัน กับหลังหันจังหวะเอิ้ง เห็นไหมครับมันจะแบกออกอย่างนี้ กับหลังหันจังหวะสอง มันต้องตบแบบนี้ ซ้ายหันจังหวะเอิ้ง เอาเลย ดูจะดู เดินดูขานะครับแต่สี่ห้าขาที่ผมบอกให้ เราอยากจะชินกับแบบตำรวจเริ่มนะครับแบกออกมาสี่ห้าขาเหยียบตึ้ง แบกไม่อีกแบกให้ขาเลยนะครับ ให้ให้ดูลักษณะการแบกออกมา ดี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  โอ้ทำได้ดี ทำได้ดีไอ้เอา Nhuy ninag นะ ชื่ออะไรนะเออนนท์ทำได้ดี ไอ้นนท์มาเนี่ยดูไอ้นนท์มา